หัวใจสลาย นักร้องดังสูญเสียลูกในท้อง หลังพยายามมาหลายปี จากความพยายามมาหลายปีกับการตั้งใจมีลูก แล้วแล้วก็เกิดเรื่องราวสุดช็อกสำหรับลำยองหนองหิวห่าว นักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่ล่าสุดนั้นได้ไลฟ์ วันนี้จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ลำยองตื่นแต่เช้า ตรวจปัสสาวะ ผลปรากฏขึ้นสองขีด เป็นเรื่องน่ายินดีมาก หมายความว่าลำยองตั้งท้อง วันที่ สิบแปด สิงหาคม ลำยองก็ไปหาหมอเพื่อตรวจเพื่อความแน่ใจ หมอให้ผลอัลตราซาวด์ว่าลำยองท้อง พบถุงน้ำคร่ำ แต่พอผ่านไปสองอาทิตย์วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หมอนัดตรวจอัลตราซาวด์ดูความเจริญเติบโตของน้อง ฟังเสียงหัวใจได้ผลอัลตราซาวด์มา คุณหมอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เสียงหัวใจน้อง เก้าสิบเอ็ด ครั้งต่อนาที ก็คือปกติ เราก็ดีใจ ตอนแรกลำยองตั้งใจว่าประกาศข่าวท้อง คือมันเป็นความหวังของเราสองคน ซึ่งอยากมีลูกมาหลายปี ตั้งแต่ก่อนแต่ง และเราก็แต่งงาน ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ท้อง แล้วคุณหมอก็นัดไปพบ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ท้องได้สองเดือน อัลตราซาวด์ออกมาก็ประมาณนี้ คุณหมอก็แจ้งว่าขอแสดงความเสียใจ เด็กไม่เติบโตและชีพจรเด็กก็เต้นช้ามาก ถ้าเป็นคนปกติก็อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู หมอบอกว่ารกไม่เกาะ น้องจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว น้องจะหลุดออกมาเอง นัดอีกที สิบแปดถึงสิบเก้า กันยายนนี้ ซึ่งเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นข่าวร้ายในครั้งเดียวกัน คือตอนนี้ลูกไม่อยู่กับเราแล้ว สามีลำยองบอกว่าอย่างที่หมออธิบายให้ฟัง ครรภ์แม่อายุเยอะแล้ว อายุขนาดนี้ ท้องธรรมชาติยากมาก ลำยองเล่าว่าคุณหมอบอกว่าเคสของลำยองเป็นเคสแรกที่อายุ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ ปี แล้วท้องธรรมชาติเองได้ ลำยองรอให้ลูกปลอดภัยดีค่อยประกาศ นึกว่าไปหาหมอจะได้ข่าวดีประกาศวันนี้ สิ่งที่ต้องมาประกาศก็คือสูญเสียลูกไป ขอบคุณทุกคนที่เอาใจช่วยเราสองคนหลายปี อยากให้เรามีน้อง ตอนนี้น้องไม่ได้อยู่กับเราแล้ว ชีพจรเต้นเบามาก น้องไม่โตเลยตั้งแต่สองอาทิตย์ที่แล้ว ขนาดเท่าเดิม ตลอดหนึ่งเดือนที่ไปหาหมอตั้งแต่รู้ว่าท้อง ไปหาหมอตลอด ดูแลตัวเองตลอด กินยาตามหมอสั่ง วาสนาเรามีแค่นี้ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ